สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Machinika Museum อีกแล้ว รอบนี้เล่นกันต่อนะครับ ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็นเหมือนกับ พลังงานบางอย่างนะฮะ จากก้อนหิน <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลย รอบนี้จะให้ทำการทดลองอะไรอีก ยังไม่รู้เลยครับว่ามีกี่ด่านนะเนี่ยจริงๆอุ้ยมาเป็นกล้องอีกแล้ว มาอีกแล้วนะฮะ มีให้กดปุ่ม อ๋อ น่าจะเป็นกล่องที่เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเปิดกล่องให้หมดนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ก็เปิดไปแล้วนี่ใช่ไหมนี่ก็เปิดไปแล้ว นี่ก็เปิดไปแล้ว เหลืออันนี้นะฮะ ดีไม่ดีอาจจะจบใน chapter นี้เลยก็ได้ หรือไม่ก็เปิดตู้นี้นะครับ ไม่รู้อะเดา อ๋อ Museum Property มีจดหมายอ่านอีกแล้ว ขวาซ้ายมือมีอะไรบ้าง มีเขียนว่า Fragile เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเปิดได้เลย ใช่ปะเปิดได้ปะ ปึ๊บเอาให้ มันบอกว่าล็อกอยู่เปิดบ่ได้โอเค ดูจดหมายกันไป ว่ายังไงบ้าง สวัสดีครับ เป็นรายการฟังก์ชันหลายรายการนะครับ อะไรก็ไม่รู้ยาวมากเลยนะฮะ นั้นแข็งแกร่งมากพอที่จะอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม้กระทั่งอะไรก็ไม่รู้อีกเช่นกัน <laughs> ในทำนองเดียวกันกับ Object อันนี้นะฮะ Object อะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้อมูลที่เครื่องนี้เก็บเอาไว้นั้นมีค่ามากนะครับ มันเป็นที่สนใจที่จะดึงข้อมูลนั้นออกมานะครับ อย่าลืมขอความช่วยเหลือจากนักแปลที่ได้รับการรับรองจากพิพิธภัณฑ์ที่เชี่ยวชาญด้านอะไรก็ไม่รู้ แม้ว่าขนาดเริ่มต้นของวัตถุอาจจะพอดีกับคอของมนุษย์นะ แต่ควรใช้ความระมัดระวังเมื่อใช้งานนะครับ ผู้จัดการสถานที่คุณ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือใครก็ไม่รู้นั่นเอง หายใจไม่ค่อยออกเล็กน้อยนะฮะ หลังจากที่มีการเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งานอะไรก็ไม่รู้ วงเล็บนะฮะ ปริมาณไนโตรเจนส่วนเกินสำหรับปอดของมนุษย์ อ๋อ ก็คือหายใจไม่ออกนิดนึงเนี่ยเอง โอเค จาก field team sharp 416 นะครับ โอ้ มีเอกสารด้านหลังด้วยนะฮะ เอกสารด้านหลังนี่คือ 1359 กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง เราได้แล้ว 1359 นะฮะ เข้าไปดูกัน กดเลย 1359 เรียบร้อย เปิดแล้ว มีอะไรเอ่ย ดูสิ จ้าเอ๋ตัวเอง บอกว่าโล่งจุง ทำไมอ่ะ ฮะ โล่งแล้วไง เปิดตรงไหนใดบาง อ๋อ ผมนึกภาพดีๆออกแล้ว แบบนี้แน่เลย เปิดออกมา เสร็จปุ๊บ ให้ไปดูด้านหลัง ด้านหลังมีอะไรไหม มีปะ ไม่มี คิดเองหรือเปล่า คิดเองหรือเปล่า <laughs> เอ้ย มั่วเก่ง อะไรไม่รู้ดังกลิกเลยนะฮะ นี่ไง โอ้โห มั่วเก่งจริง Secret Note นะครับ 198 LV ไม่ใช่ละ A7861 A7861 นะครับ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ปุ่มนี้เปล่า นี่ไง A7861 A7861 เรียบร้อย ฉันแบบฉลาดสุดๆอะตัวเอง เราได้เหมือนกับลักษณะคล้ายๆกับสร้อยคอนะฮะ chapter 5 เริ่มการงัดแงะได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เชิญครับ มีเครื่องมืออะไรบ้างไหนดูหน่อยซิ เป็นเหมือนอัญมณีลักษณะของสร้อยคอนะฮะ สำรวจรอบๆหน่อย มีอะไรบ้าง มีอะไรสักอย่างให้กดปุ่มด้านบนได้ มีสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับอัญมณีด้านล่าง แล้วก็มี แบบนี้ให้กดด้วยนะจ๊ะ เอ้ย มันกดได้ด้วยเนี่ย แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ อันนี้คิดว่า อุ้ย มันบอกว่ามันเอาออกมาได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ใช้ 3D printer แล้วกลับไปใส่ให้มันครบนะครับ เรียบร้อย ใส่คืนที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย เปิบ ดึงออกมาได้แล้วล่ะ ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา ดูข้างบนกันครับ ข้างบนนี้บอกว่า มันดูเป็นสัญลักษณ์ที่ดูแปลกนะฮะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ครับ โอเค แล้วก็เราข้างบนนะ เอาไม่ได้นะ มันก็อยู่แค่หน้านี้ เอาหมุนทางนี้สิ อันนี้ล่ะ หมุนได้ปะ เปิดได้ เปิดออกมามีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างอยู่ เป็นน็อตแบบใหม่นะฮะ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้อันนี้งัดแงะสินะ โอเค อันนี้ก็ถูกแล้วนี่ใช่ไหม เดี๋ยวไม่ถูก หมุนให้มันเต็มก่อน แล้วมีสัญลักษณ์อะไรบ้าง นี่หรอ ดูไม่น่าใช่เลยเนาะ น่าจะแค่บล็อกด้านบนนี้ใช่ป่ะ ถ้าบล็อกด้านบนนี้ก็หมายความว่า นี่ดิ ใช่ไหม แบบนี้เราก็ใช้วิธีหมุน เราก็ ไม่ หมุนอีกที โอเค หมุนแบบนี้ แล้วก็ เปลี่ยน ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบวงกลม ไม่ใช่นี้อีกอันหนึ่ง เป็นวงกลม แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมา ข้างบน ได้ไหม เอาเฮ้ย เผื่อไปกดโดน เลื่อนขึ้นมา เลื่อนอีก เสร็จแล้วเราก็หมุน ให้มันมี2อัน เรียบร้อย โอ้โห เก่งเกิน เปิดแล้ว ออกมาเป็น อะไรเอ่ย เหมือนพิซซ่า เฮ้ย ฮะ หมุนก่อน ลองหมุนดูก่อนนะครับ ฮะ เดี๋ยว ฉันไม่เข้าใจจริงๆ มันจะต้องเผื่อตรงนี้ไม่แน่เลย แสดงว่าเราจะต้องเผื่อโซนนี้ไว้ให้เขา แต่ว่า ถ้าเผื่อโซนนี้ก็หมายความว่าเราล็อกอันนี้เสร็จ ล็อกนี้ได้ไหม ไม่ได้ แล้ว มันไปทั้งแผงเลยเหรอ ใช่ไหม ไปแบบล็อกไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็ต้องเริ่มจากอันนี้ แล้วก็มาหมุนอันนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็หมุนมาทางนี้ใช่ป่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ แบบนี้ แล้วก็หมุนทางนี้ ไม่หมุนยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้เราหมุนได้ไง ได้ละ โอเค เปิบ ปิดแล้วเรียบร้อย อะไรสักอย่างเปิดออกมาเป็นเหมือนก้อนหินครับ ได้ a piece of stone เศษอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น มีอะไรบอกบ้าง ไม่รู้ ไม่มีบอกด้วย เป็น ก้อนหินขนาดเล็กนะฮะ ที่ฉันได้เคยได้ศึกษาไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนกับ วงแหวน มีวง ไม่ใช่ไม่ใช่วงแหวน แก้วงแหวน มันมีวงแหวนอยู่รอบๆนะครับ เท่ากับว่าข้างบนนี้ก็เสร็จแล้วสิ ใช่ปะ อ๋อ หมดละ ก็เหลือนี้ใช่ไหม เปิดได้ไหม ยังเปิดได้อยู่ไหม บอกว่า ดึงออกมาได้ โอเค เปิดออกมาแล้ว เราเจออะไร เราเจอสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอบไม่ได้ว่าทำอะไรได้ แต่ก็เป็นกุญแจเหรอ เฮ้ย เปิดได้เฉย มีอะไรก้อน หมุนได้นะ หมุนทำไมอ่ะ หมุน เดี๋ยว หมุนแล้ว หมุน หมุน หมุนทำไม หมุนทำไมครับ อ๋อกุญแจอยู่นี่ เอ้ามั่วเก่งอีก โอ้เก่งจริงๆ เป็นแผ่นสีแดงนะฮะ อันนี้เปิดแล้ว อันนี้น่าต้องใส่วงแหวนลงไปใช่ไหม เนี่ย มั่วเก่งจริงๆ ทำงานแล้วนะ เฮ้ย โคตรอลัง แล้วไงต่อ แผ่นดิสได้มาแล้ว เราเจอกับเหมือนอัญมณีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ ความรู้สึกบอก หลังจากนั้นก็ใช้กุญแจ ไม่ใช่ละ ต้องหมุนนะฮะ ต้องหมุนเพื่อหาอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกนี้อาจจะต้องเกี่ยวกับสัญลักษณ์หรือเปล่า อ้าว มั่วเก่งอีก ทำไมช่วงนี้มั่วเก่งจังเลย ไม่มีอะไรที่แบบบอกได้เลย เราจะรู้ได้ไงอะว่าเราจะต้องหาจากไหน ก็คือดูด้านหลังนี้ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ปะ เนี่ยครับ อันนี้ปะ อ๋อ นี่ก็มีบอกอยู่นี่ นี่ใช่ไหม นี่ปะ วงกลม มันน่าจะมีแบบเหมือนกันปะ ไม่ใช่ มีแบบนี้คือผมไม่รู้ว่าผมเดาอะเดาล้วนๆเลย คือเห็นอันนี้ใช่ไหมสองฝั่งเลยแบบนี้ แล้วผมก็เห็นไอ้ข้างล่างที่มันเป็นวงกลมแบบกลวงๆอะ โอ้ อยู่ข้างล่างนะ ไม่รู้ใช่ไหม กลมๆกลวงๆอันล่างผมว่าอันเนี้ยถูกแล้ว ส่วนอันเนี้ย ไม่เห็นเลยอะไม่เห็นอันไหนที่มันดูใกล้เคียงกันเลยนะครับ อ๋อมั่วเก่ง มาแล้วถึงเวลากุญแจแล้วล่ะ เปิดเขาให้ อุ๊ย อุ๊ย คืออะไรก้น ทำอะไรอะเราต้องทำสัญลักษณ์ให้ได้แบบนี้เหรอ มีวงแหวนใช่ไหม มีวงแหวน มีขีดสองอัน แล้วก็ วงกลมอ๋อ กลมแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเป็นขีด น่าจะเป็น อันนี้ปะ อันนี้ปะ เออ โอ้โห มั่วเก่งจริง <laughs> อุ้ย เหมือนโดนฆาตกรรมเลยนะครับ เราใช้โฮโลสโคป2ได้ไหม โอ้ย คิดล้ำเกิน เราได้มาแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ เพราะตรงนี้เป็นส่วนที่งอกขึ้นมาใหม่ เฮ้ย แปลกๆนะ แปลกๆนะ ยังไงต่อครับ ไม่บอกอะไรด้วย ด้านหลังนี้มีอะไรไหม นี่ไงล่ะ เหมือนมีนะฮะ เฮ้ย เข้าไปทำไม โอ้เหมือนโดนทำสงครามอยู่เลยนะครับ แล้วก็ถูกยิงตุยนั่นเอง เดาไม่ยาก เนี่ย ชัวร์ ผ่านแล้ว อารมณ์เหมือนเป็นพวกหัว อันนี้เป็นเหมือนใส่ที่ใส่ส่วนหัวนะ เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่กำลังใส่หมวกอันนี้อยู่นะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติที่นี่ครับ คำว่าที่นี่นั้นหมายถึงที่นั่นมากกว่าฮะ ตอนช่วงที่เกิดสงครามนะครับ น่าจะผ่านแล้วล่ะ โอ้ผ่านแล้ว โอเค ทางนั้นก็สำหรับ Machinika Museum part นี้จบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วเราจะให้ทดลองหรือจะให้สืบอะไรกันต่อนะ ยังไม่รู้มีกี่ chapter นะ เดี๋ยวเราจะรีบทำแล้วก็รีบมาเสิร์ฟให้ทุกคนนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วเจอกันจ้า